สวัสดีครับ พบกับรถมือสองของ Master Certified Used Car นะครับผม วันนี้ครับเรามีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Mazda CX-5 2.0 ตัว S นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นสีดำนะครับ เป็นปี 2018 นะครับ ก็เข้ามาใหม่เลยนะครับ เป็น รุ่นนี้ออปชันก็ถือว่าครบพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถคันนี้รอบๆคันเลยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะลองพาดูรีวิวรอบๆคันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ครับ Mazda CX-5 นะครับ 2.0 S นะครับ นี่ครับออปชันด้านหน้านะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ เซ็นเซอร์นี่จะเป็น 4 จุดด้านหน้านะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม daytime มาอยู่ด้านข้างนี้นะครับ ตัวล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็น รมดำนะครับ ขอบ 17 นะครับ สีดำผมบอกเลยว่าสวยงามนะครับ นี่ครับดูรอบๆคันก่อนนะครับ CX-5 เนี่ยออกแบบมาจะเป็นท่อคู่นะครับ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ท้ายนะครับ 4 จุด แล้วก็จะมี กล้องนะครับ กล้องมองถอยตัวนี้นะครับ นะครับ รถปี 2018 นะครับ เรามาดูด้านท้ายนะครับ ตัวท้ายเนี่ยก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ เปิดไฟฟ้าเลย ก็ ดูด้านท้ายนะครับ ก็ช่องสัมภาระท้ายจะกว้างนะครับ สไตล์ CX-5 เลยนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับรอยตะเข็บเดิมตัวนี้นะครับ ก็ รางน้ำเดิมนะครับ ตัวน็อตนะครับ ก็น็อตเดิมนะครับมีมาร์คสีจากโรงงานก็อยู่ปกติเลยนะครับเนี่ยครับ นะครับตะเข็บด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็โดยรวม ตัวนี้สวยเลยนะครับ เดิมๆนะครับ เดี๋ยวลองไปดูด้านหน้าตัวรถกันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับห้องเครื่องยนต์ก็ยังสะอาดใหม่นะครับ สไตล์รถเราเลยนะครับ เดิมๆนะครับ ฝากระโปรงหน้าก็มีรอยถอดทำสีนะครับ อันนี้ก็แจ้งไว้ในคลิปไปเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีเป็นอุบัติเหตุอะไรนะครับ ก็ยังเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับ เพราะว่าตอนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีรอยสะเก็ดหินนิดนึงครับ ก็ ต้องมีการแก้ไขปรับสภาพให้พร้อมใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูใน ห้อง ด้านในตัวรถนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ นี่นะฮะเบาะด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ก็เป็นไฟฟ้าคู่หน้านะครับเดี๋ยวผมดูจากด้านซ้ายก่อนนะครับ ก็จะมีแผงคอนโซลกลางก็จะมีลายไม้นะครับ ตัวเกะนะครับ ก็จะเป็นแบบสไตล์มีโช้คอัพนะครับ slow ได้นะครับ มาดูตัวของ ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถ5ที่นั่งนะครับ มีแอร์ตอนหลังตัวนี้นะครับ แอร์ตอนกลาง ผมพาไปดู ด้านผู้คนขับนะครับ ฝั่งประตูคนขับนะครับกุญแจก็จะเป็นรีโมท keyless นะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ แผงประตูด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีปรับนะครับ ก็ด้านขวาเนี่ยก็จะมีปรับเพิ่มมา 2 ระดับนะครับ มีตัวด้านหลังเพิ่มขึ้นมานะครับ Memory Seat เบาะนะครับ โอเค พวงมาลัยนะครับ โอเคคันนี้ผมบอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆนะครับ ผมให้ดูนะครับ ไมล์ช่วง 50,000 เท่านั้นเองนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับไมล์ 50,000 รถใช้งานน้อยมากๆนะครับ เป็น push start เกียร์นะครับก็มีระบบโหมดสปอร์ตนะครับ เกียร์จะเป็น เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีออโต้โฮนะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงครับ ตัวนี้ก็จะมี Navigator มาแล้วนะครับ ลม ครับ นะครับ ภายในสวยนะครับ เนียนเลยพร้อมใช้ สภาพนี่ ผมบอกเลยละ 98% นะครับ ภายใน นะครับ โอเค นะครับ ตัวควบคุมที่พวงมาลัยนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปสรุปราคาคันนี้ให้นะครับ กับ Mazda CX-5 2.0S ครับผม ครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสรุป ตัวราคาของ Mazda CX-5 2.0S นะครับ ปี 2018 นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับ เลขไมล์อยู่ช่วง 50,000 นะครับ ตัวนี้เรามีรับประกันให้ 1 ปีหรือ 25,000 กิโลเมตรนะครับ ออกรถนะครับก็เป็นฟรีดาวน์นะครับ แล้วเรามีแถมตัวแพ็กเกจของ MMS Boss นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าฟรีด้วยนะครับ ก็หลังลูกค้าไปใช้เนี่ยถึงระยะ service ก็มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้นะครับ โดยรวมนะครับคันนี้สวยนะครับ ก็พร้อมใช้ลูกค้าที่หารถ SUV ครอบครัว 5 ที่นั่งนะครับ เป็น CX-5 ก็ไม่ควรพลาดคันนี้นะครับ ก็สนใจนะครับ ลองเข้ามาดูได้ที่มาสเตอร์สาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ อยู่ตรงเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ ตอนนี้ครับก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ หรือแชร์คลิปไปให้หน่อยนะครับ ถ้าลูกค้าที่สนใจก็อาจจะคอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือโทรเข้ามาตามเบอร์ที่แจ้งไว้ใน ช่องทางทุกช่องทางเลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ